สวัสดีค่ะทุกคนสายบุฟเฟ่เชิญทางนี้ค่ะ วันนี้เจ๊พามาอยู่ที่ร้าน Sea Space พัทยาค่ะ ร้านบุฟเฟ่ซีฟู้ดสุดเลิศมีอาหารทะเลมากกว่า หนึ่งร้อย เมนู มีบุฟเฟ่สองราคาคือ Family Set สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และ Party Set ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แถมไม่จำกัดเวลาด้วย อาหารทะเลสดใหม่ทุกวัน ทั้งผัดขี้เมา ทะเลผัดฉ่า เครื่องแน่น ปูนึ่งตัวใหญ่ๆ กุ้งเผาล้นจาน เนื้อหวานเด้ง จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสแซ่บเด็ดมากค่ะ ต่อด้วยปลากระพงทอดราดน้ำปลา กั้งสดดองน้ำปลา ดดจัดจ้าน และปูม้าดองน้ำปลาค่ะ ราดซีฟู้ดคือเข้ากันสุดๆไปเลย นอกจากนี้ยังมีเมนูเลิศๆเกรดพรีเมียมอีกมากมายเลยนะคะ สามารถนั่งทานซีฟู้ดเพลินๆ แถมบรรยากาศดีๆแบบนี้ ห้ามพลาดร้าน Sea Space พัทยาแล้วล่ะค่ะ